I mm -hmm. Thank you. thank <laughs> you 嗯。 จิมารีร่อนด้วยนะคะึ่นก็เป็นหนึ่งในตอนของอพระสุทนมโนรานั่นเองนะคะ